ตะลึงกรีน อัษฏาพร สวยหวานละมุน ออร่าเจ้าสาวจับสุดๆ ยกให้ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีทองของนางเอกสาวมากฝีมืออย่างกรีน อัษฏาพร จริงๆ โดยเฉพาะบทบาทรำนำแห่งกระเช้าสีดาที่ตีบทแตกทำแฟนละครอินกันทั่วบ้านทั่วเมือง ถึงขั้นเจอคอมเมนต์ขู่บอกอยากเช่ารถตามไปบุกตบถึงที่บ้าน บ้างก็มี direct IG มาอยากจะเอาเท้าทาบไปบนใบหน้า บอกได้เลยว่าสาวกรีนปลื้มมากและ feedback แบบครั้งนี้ นอกจากละครจะจ่อลงคิวรัวๆแล้ว งานถ่ายแบบถ่ายโฆษณาต่างก็หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด ล่าสุดสาวกรีนได้มีงานถ่ายแบบให้กับแบรนด์หนึ่ง ซึ่งเธอมาในลุคกระโปรงชุดขาวออร่าสะพรั่งดังชุดแต่งงาน มองไปมองมาออร่าเจ้าสาวจับสุดๆ สวยหวานละมุนดังสาวเกาหลี งานนี้ต้องรอลุ้นว่าแฟนๆ จะได้ยินข่าวดีสละโสดของเธอเมื่อไหร่กันนะ